ไปทุ่งนาก่อน มิติใหม่แห่งการไปนาก่อนนะคะ มิติใหม่แห่งการไปนาค่ะ ค่อยต้องถือแนวกินอย่างนี้นะคะ ค่อยต้องถือแนวกินไปอย่างนี้นะคะ นี่คือทุ่งนาค่อยนะคะ ค่อยกำลังจะไปทุ่งนาค่ะ บรรยากาศหมู่บ้านที่ค่อยอยู่นะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ บรรยากาศดีค่ะ อากาศดี แนวกินข่อย ย้านแนวกินเหี่ย ข้อยต้องถือแนวกินมาทุ่งนาจ้ะ เท่บ่ สุดยอด แกงปลาทูสายบัวจ้ะ โอ้ แนวกิน นี่ล่ะจ้ะชีวิตชาวนาเนาะ โอ้ อันนี้ก็คือทางมานาค่อยนะคะ เขาลาดยางให้แค่นี้อะค่ะ อันนี้ก็เข้ามาในบริเวณทุ่งนาค่อยแล้วนะ ในทุ่งนาค่อยเองนะ อืม ถึงแล้วนี่ไง ทุ่งนาค่อย สวยไหม นี่แหละทุ่งนาแสนสวย บรรยากาศไปอาบน้ำ โอ้โอ้แนวกินแนวกินเหี่ยแนวกินเหี่ยแนวกินเหี่ย โอ้โอ้ บรรยากาศทุ่งนา ทุ่งนาแสนสวยจ้ะ โอ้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  ถึงแล้วถึงแล้ว โอ้โอ้โอ้ เอาแนวกินมากินที่ทุ่งนานะคะ มาดำนาจ้ะ มาดำนา นี่คือเถียงนาเรา เช้านี้ที่ทุ่งนาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนากันนะ โอ้ บรรยากาศบ้านเราสวยงามนะคะ งามอีหลีบรรยากาศดีจ้ะจ้ะ
เราก็มาทุ่งนาแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง จ้ะ เราก็ขึ้นมาเถียงนามาเฮ็ดแนวกินให้พ่อกับแม่ก่อนเนาะ อ่า เราก็ได้แมงแคง แมงแคงน้อยมา ได้แมงแคงน้อยมาเราก็สิมาตำแจ่วแมงแคงให้พ่อกับแม่ไว้กินข้าวเนาะจ้ะเนาะ นี่ล่ะจ้ะแมงแคงน้อยเราก็จะเฮ็ดแจ่วแมงแคงกินกับข้าวเหนียวแซ่บแซ่บเนาะจ้ะเนาะ ไอ้ เราก็เฮ็ดแนวกินก่อนเนาะ
แจ่วแมงดาเนาะ อยู่ทุ่งนา บรรยากาศ
ในระหว่างที่เราเฮ็ดแนวกินอยู่เนาะ เราก็จะให้ชมบรรยากาศรอบรอบทุ่งนาเราเด้อจ้ะ บรรยากาศทุ่งนาเราช่วงนี้ก็บรรยากาศดีดีจ้ะ มองไปทางใดก็เขียว มีน้ำอยู่นำไร่นาเนาะจ้ะเนาะ บรรยากาศก็ดีดีดอก อันนี้ก็ได้มีโอกาสกลับมาบ้านโดนโดนเทื่อ ก็มักมาอยู่ทุ่งนาจ้ะ พอเห็นทุ่งนาธรรมชาติแล้วมันมีความสุขแหมจ้ะ เราได้กลับบ้านมาโดนโดนเที่ย พอมีโอกาสก็เลยมาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินให้แม่กินจ้ะ ให้พ่อกินเนาะ เพิ่นก็ดำนาลกกล้าอยู่จ้ะ อันนี้เราก็เฮ็ดแนวกินแล้วจ้า แนวกินเราก็บ่แม่นหยังดอกจ้า อ่า แจ่วแมงแคงจ้า แจ่วแมงแคงน้อย
แนวขโมย
ติดใจจ้า เคย เคยซื้อมาตำกินแล้วมันแซ่บ พอกลับบ้านเห็นแมงแคงน้อยก็เลยซื้อมาให้พ่อเลากิน พ่อเลามักเนาะ อ่า รสชาติก็จะออกมันมันหอมหอมเด้อจ้า กินกับข้าวเหนียวแซ่บแซ่บเด้อจ้า เบิ่งโลดหน้าตา เป็นยังไง นี่แหละหน้าตาไม่สวยหรอกค่ะ แต่รสชาติแซ่บเลย บอกเลยว่าอยู่ทุ่งนาเราเนี่ย สุดยอดเลยจ้า แนวกินหลักสิบแต่วิวหลักล้านจ้า แจ๋วอีหลีพี่น้อง แพนกล้องไปเรื่อยเรื่อย